ก็สวัสดีนะครับวันนี้นะครับ เราจะมาทำความรู้จักแบบประกันควบการลงทุนนะครับหรือมีชื่อว่า Universal Life นะครับซึ่งเรียกสั้นๆได้ว่า UL นะครับ UL ซึ่งก่อนอื่นเลยนะครับผมขอแนะนำตัวก่อนนะก็คือผมเป็นนักวางแผนการเงินและการลงทุนนะครับโดยปัจจุบันนะครับเป็นผู้บริหารศูนย์นะ นะครับก็ประสบการณ์การลงทุนตอนนี้นะครับเข้าปีที่สิบแล้วนะครับ โอเคนะครับก็ อันดับแรกเลยนะครับไอแบบประกัน Universal Life เนี่ยครับก็คือหลักการของเขาเขาจะนำเงินของเรานะครับ ไปลงทุนสองส่วนนะครับส่วนแรกนะครับจะมีชื่อว่า อาร์ พี นะครับ อาร์ พี นั่นก็คือเบี้ยประกันภัยหลักนะครับหรือเรียกว่าความคุ้มความคุ้มครองนั่นเองนะครับซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นการการที่เราไปลงทุนในแบบประกันทั่วไปนะครับ ทีนี้อีกส่วนหนึ่งนะครับเงินอีกก้อนหนึ่งนะครับเขาก็จะมาลงทุนนะครับในส่วนที่เป็น อ่า เขาเรียกว่า ที พี หรือว่า Top Up นะครับตรงนี้นะครับก็จะเป็นส่วนที่ออมเพิ่มนะครับซึ่งบริษัทของเรานะครับก็จะเอาเงินก้อนนี้นะครับไปลงทุนให้นะครับทีนี้เรามาดูก่อนนะครับว่า บริษัทนะครับนำเงินของเราไปลงทุนกับอะไรบ้างนะครับสัดส่วนใหญ่ๆนะครับหลักๆ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็จะเป็นการลงทุนกับตราสารหนี้เอกชนนะครับหรือว่าเป็นบอนด์นั่นเองซึ่งพวกพันธบัตรพวกนี้ ก็คือมันจะไม่มีความเสี่ยงนะความเสี่ยงต่ำมากๆจนถึงขนาดว่าต้องบริษัทเหล่านั้น เจ๊งหรือว่าล้มละลายไปอันนี้คือความเสี่ยงแต่ปัจจุบันนะครับก็คือบริษัทจะเลือกลงทุนกับบริษัทขนาดใหญ่เท่านั้นหรือถ้าอยู่ในตลาดหลักทรัพย์นะครับก็จะไปลงทุนกับกลุ่มบริษัทที่เป็นกลุ่มอยู่ใน เซ็ต ห้าสิบ นะครับ โอเคนะครับอีกส่วนหนึ่งนะครับส่วนใหญ่รองลงมานะครับก็จะไปลงทุนกับตราสารหนี้ของรัฐบาลนะครับซึ่งตรงนี้ก็ถือว่ามีความมั่นคงค่อนข้างสูงนะเพราะว่า ยังไงแล้วถ้าความเสี่ยงของตรงนี้ก็คือ รัฐบาลประเทศนั้นๆหรือประเทศไทยเนี่ยจะต้องเออล้มไปเลยหรือเจ๊งไปเลยซึ่งมันเป็น โอกาสมันเป็นไปไม่ได้นะครับ ส่วนอีกส่วนหนึ่งนะครับส่วนที่สามนะครับก็จะไปลงทุนในหุ้นสามัญนะครับ ก็คือลงทุนในตลาดหุ้นนั่นเองนะครับ และนะครับก็จะมีส่วนเล็กน้อยครับที่ไปลงทุนในส่วนอื่นอีกประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้นเราเห็นโครงสร้างการลงทุนนะครับเราจะเห็นเลยว่าหลักๆก็คือจะไปลงทุนกับพันธบัตรเนาะหรือบอนด์นะครับซึ่งตรงเนี้ย ก็เรียกได้เลยว่ามันความเสี่ยงมันต่ำมากๆมากๆนะครับ โอเคนะครับทีนี้เรามาดูข้อดีของตัวนี้ก่อนนะครับแบบประกัน UL เนี่ยข้อดีของมันจะมีสามข้อหลักๆเลยนะครับหนึ่งคือเราสามารถหยุดหยุดพักชำระเบี้ยได้นะครับถ้าเกิดโควิดเกิดอะไรขึ้นมาเราสามารถหยุดพักได้ก่อนนะครับมันยืดหยุ่นนะครับยืดหยุ่นกว่าแบบประกันทั่วไปนะครับส่วนที่สองนะครับก็คือเราสามารถถอนเงินหรือกู้เงินออกมาบางส่วนได้นะครับออกมาใช้จ่ายนะครับซึ่งก็เป็นเงินจากที่เราเอาไปลงทุนนั่นแหละมันออกดอกออกผลสมมติช่วงโควิดเราเกิดวิกฤตนะครับเรามีมีความจำเป็นต้องใช้เงินเนาะนะครับเราอาจจะถอนลงมาใช้ก่อนสักห้าหมื่นแสนหนึ่งอันนี้ก็แล้วแต่นะครับว่าเงินในพอร์ตของเรามีเท่าไหร่นะครับส่วนที่สามนะครับข้อดีของนี้อีกก็คือมันสามารถเพิ่มและลด ทั้งเบี้ยทั้งทุนประกันได้นะครับ สมมุตินะครับสมมุติก็ อ่าสมมุติว่าเรา ช่วงเวลานี้นะครับเราเรามีกำลังเนาะเราออมไปสมมุติเราเราออมไว้ปีละแสนอย่างเงี้ยแต่สมมุติอีกสิบปีข้างหน้านะครับเราบอกว่าเออเงินเราเริ่มไม่พอละเราเออเศรษฐกิจไม่ค่อยดีเราอาจจะปรับลดได้ปรับลดเบี้ยได้หรือปรับลดทุนได้นะครับตรงนี้ก็เป็นข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะครับ ทีนี้นะครับ ก็จะอธิบายก่อนละกันนะครับก็คือเมื่อลูกค้าออมเงินมานะครับบริษัทจะนำเงินแยกเป็นสองส่วนเนาะส่วนแรกก็คือเป็นส่วนที่เอาไปลงนะครับเอาไปลงใน ในแบบประกันทั่วไปหรือเป็นความคุ้มความคุ้มครองนั่นเองนะครับก็คือลงในความคุ้มครองเขาเรียกว่า อาร์ พี นะครับ อาร์ พี นะครับส่วนที่เหลือนะครับบริษัทนะครับจะเอามาลงทุนนะครับในส่วนที่เป็นกองทุนต่างๆนะครับหรือเป็นลงทุนในพันธบัตรนะครับตรงนี้ก็จะทำให้ผลตอบแทนค่อนข้างสูงนะครับโดยนะครับข้อดีของแบบประกันตัวนี้นะครับอันดับแรกเลยนะครับก็ ในส่วนของคนที่ออมมาในปีแรกนะครับบริษัทจะการันตีให้เลยว่า คุณให้ให้คุณไปเลย สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งถ้าในกรณีที่บริษัทลงทุนได้สมมติได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หรือ สองเปอร์เซ็นต์ บริษัทก็บอกเลยใจดีจะให้ไปเลยครับ สี่เปอร์เซ็นต์ คือเป็นขั้นต่ำให้เลยสำหรับปีแรกนะเฉพาะปีแรกเท่านั้นนะครับส่วนถ้าปีแรกที่ลูกค้าลงทุนมานะครับแล้วเกิดว่า บริษัทนำไปลงทุนต่อไปซื้อพันธบัตรต่อแล้วกำไรมากกว่า สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับสมมุติได้เป็น หกเปอร์เซ็นต์ บริษัทก็จะจ่ายให้ หกเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือถ้าได้มากกว่า สี่เปอร์เซ็นต์ บริษัทก็จะให้นั่นเองนะครับและในปีต่อๆไปนะครับ เขาจะการันตีให้เลยคือขั้นต่ำ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับขั้นต่ำ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นถึงบอกได้เลยว่าแบบประกันตัวนี้คือไม่มีความเสี่ยงนะครับเพราะอะไรเพราะบริษัทการันตีให้นะครับว่าขั้นต่ำยังไงลูกค้าก็ได้แน่อย่างแน่ๆคือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นี่คือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ทบต้นนะ นะครับทีนี้เรามาดูกันต่อนะครับว่า จากสถิติที่ผ่านมานะครับบริษัทไปลงทุนกับพันธบัตรเหล่านี้แล้วผลตอบแทนประมาณเท่าไหร่นะครับผลตอบแทนประมาณเท่าไหร่นะครับทีนี้เรามาดูเนี่ยนะครับโดยเฉลี่ยนะครับตั้งแต่แบบประกันตัวนี้เกิดขึ้นมานะครับตั้งแต่ปีห้าสี่เนาะจนถึงปัจจุบันนะครับที่อัดคลิปนะครับปีหกสี่นะครับโดยเฉลี่ยนะครับผลตอบแทนอยู่ที่ สามจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับต่อปีนะครับซึ่งก็มากกว่าดอกเบี้ยธนาคารเยอะเลยใช่ไหมครับเพราะปัจจุบันนะครับดอกเบี้ยธนาคารเขาให้เราเท่าไหร่ครับห้าสิบตังค์เนาะ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งค่อนข้างน้อยนะครับ ทีนี้ก็มีคำถามที่ว่า เออช่วงปีหกสามเนี่ยมันเป็นช่วงโควิดนะครับช่วงโควิดทำไมผลตอบแทนของบริษัทเอาไปลงทุนถึงได้เยอะจังนี่ครับเห็นไหมครับได้ตั้ง สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมได้ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผมขอลบอันนี้ก่อนนะครับโอเคเห็นไหม ถ้าเพื่อนๆสังเกตจะเห็นนะว่าเอ๊ะทำไมบริษัทช่วงโควิดทำไมบริษัทได้ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เหตุที่ได้เยอะนะครับเพราะอะไรเพราะว่าช่วงโควิดเนี่ยบริษัทใหญ่ๆนะครับหลายๆบริษัทก็เกิดปัญหาทางด้านการเงินเนาะเขาก็เลยปล่อยพันธบัตรออกมานะครับซึ่งเป็นพันธบัตรที่ผลตอบแทนสูงเพราะอะไรเพราะบริษัทเหล่านี้ต้องการเงินกลับเข้าไปหมุนในบริษัทนะครับ ดังนั้นจึงกลายเป็นโอกาสนะครับให้บริษัทไทยประกันนะครับไปซื้อพันธบัตรเหล่านี้และได้ผลตอบแทนค่อนข้างสูงอย่างในเดือนมกรานะครับเห็นไหมครับเดือนมกรา กระโดดไปเลย สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เนาะ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งค่อนข้างสูงนะครับแต่เราก็ เรามองภาพรวมเรามองระยะยาวดีกว่าครับเรามองเลยว่าโอเคโดยเฉลี่ยณปัจจุบันนะครับตั้งแต่มีมานะครับอยู่ที่ สามจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับงั้นเพราะฉะนั้นนะครับเวลาที่เราไปคุยกับลูกค้าหรือเวลาที่เรา ตั้งผลตอบแทนคาดหวังของเรานะครับโดยปกติผมจะตั้งไว้ที่ สามเปอร์เซ็นต์ นะซึ่งเป็นผลตอบแทนที่สามารถทำได้และทำได้อยู่เป็นปกตินะครับซึ่งถ้าได้มากกว่า สามเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าเป็นโบนัสไปนั่นเองนะครับเห็นไหมได้สามเนี่ย สามเปอร์เซ็นต์ กว่ามันได้อยู่แล้วเนาะแบบกันตัวนี้นะครับ ทีนี้นะครับเดี๋ยวก่อนที่จะไปดูแบบประกันลึกๆนะครับ ตัว ประกัน UL ตัวนี้นะครับก็คือมันจะมีเงื่อนไขอยู่นิดนึงนะครับในกรณีที่ว่าถ้าเราถอนนะครับเราถอนเบี้ยหลักก็คือเบี้ยความคุ้มครองเนี่ย ถ้าเราถอนก่อนปีที่แปดเนาะปีที่หนึ่งถึงเจ็ดเราจะมีค่าธรรมเนียมนะครับมีค่าธรรมเนียมเพราะฉะนั้นนะครับเวลาที่คุยกับคุณลูกค้านะครับก็จะแนะนำนะครับว่าให้ฝากอย่างน้อยแปดปีนะครับฝากอย่างน้อยแปดปีนะครับเพราะอะไรเพราะว่าปีที่แปดเนี่ยเราไม่เสียค่าธรรมเนียมแล้วเนาะเราไม่เสียค่าธรรมเนียมการถอนนะไม่เสียแล้วนะครับส่วนถ้าในกรณีที่ว่าฉุกเฉินต้องใช้ตังค์จริงๆนะครับก็แนะนำให้ถอนที่ปีที่ห้านะครับโดยการไปถอนในส่วนที่เป็นเงินลงทุนนะครับในพันธบัตรต่างๆคือหรือเขาเรียกว่าเบี้ย top up นะครับไปสอดไปเราไปถอนเงินตรงนี้ก่อนนะครับเพราะตรงนี้นะครับในปีที่ห้าเนี่ยไม่เสียละไม่เสียนะครับไม่เสียนะครับเพราะงั้นเงินอย่างที่บอกไปในสไลด์ต้นๆนะครับเงินของเราจะแบ่งเป็นสองส่วนนะครับส่วนแรกคือส่วน อาร์ พี ส่วนของความคุ้มครองนะครับอีกส่วนหนึ่งเป็นส่วนของเงินลงทุนหรือส่วนของ top up นะครับดังนั้นเราสามารถเลือกถอนได้นะว่าจะถอนส่วนไหนก่อนนะครับ โอเคเนาะแต่ถ้าเป็นปกตินะครับผมแนะนำเลยนะครับก็ถ้าพ้นปีที่แปดไปทีนี้ถอนได้อย่างสบายใจแล้วแล้วนะครับคือเรา เราไม่เสียค่าธรรมเนียมแล้วเนาะ ทีนี้นะครับมาดูรูปแบบนะครับของอันนี้เป็นตัวอย่างนะครับของของการใช้ลดหย่อนภาษีนะครับโดยที่เราคุยกับคุยกับลูกค้านะครับก็คือ เราจะให้ลูกค้าออมเงินแค่แปดปีนะครับแปดปีนะครับแปดปีพอนะครับแล้วหลังจากนั้นเราเอาผลตอบแทนที่ได้นะครับมาจ่ายตัวมันเองนะครับเรามาดูครับอันนี้เป็นตัวอย่างคร่าวๆนะครับก็อันนี้เป็นเพศชายนะครับอายุสามสิบสี่ปีนะครับอันนี้เริ่มต้นนะครับก็คือเป็นทุนประกัน สี่แสน นะครับซึ่งตรงนี้สามารถปรับลดได้นะนะครับทีนี้ผลตอบแทนที่คาดหวังที่เราคุยกันนะครับก็คือ สามเปอร์เซ็นต์ เนาะนะครับอันนี้คือเป็นการวางแผนลดหย่อนภาษีเนาะเราจะลดหย่อนภาษีจนถึงอายุหกสิบนะครับ โดยการออมเงินปีละ ห้าหมื่น บาทนะครับ ห้าหมื่น บาทเราออมแค่แปดปีนะครับออมแค่แปดปีหลังปีที่แปดเนี่ยเราเอา เราเอาผลตอบแทนของ ของพอร์ตของเราเนี่ยเอามาลดหย่อนภาษีต่อจนเราเกษียณได้แล้วลองมาดูกันว่าสรุปแล้วเราจะได้กำไรขาดทุนเท่าไหร่นะครับ โอเคนะครับเราออมปีละ ห้าหมื่น เนาะออมปีละ ห้าหมื่น ห้าหมื่น นะครับออมไปเรื่อยๆนะครับ ห้าหมื่น ห้าหมื่น นะครับ ออมแปดปีนะครับก็จะเป็นเงินก้อน สี่แสน เนาะอันนี้คือเงินที่เราใช้ลงทุนนะครับซึ่งในระหว่างทางนะครับเราก็ยังเอามาลดหย่อนภาษีได้นะครับสมมุตินะครับของลูกค้าท่านนี้คือภาษี สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับฐานภาษี สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เราก็ได้คืน ปีละ เจ็ดพันห้าร้อย เห็นไหมครับ เจ็ดพันห้าร้อย ทุกๆปีนะครับทุกๆปีทีนี้นะครับหลังจากปีที่แปดนะครับให้เราถอนเงินนะครับถอนเงินนะครับถอนเงินออกมานะครับ ถอนเงินออกมาและเอามาจ่ายตัวมันเองนะครับก็คือเอากลับมาจ่ายตัวมันเองลูกค้าไม่ต้องควักเงินเพิ่มละนะครับเอาผลตอบแทนจ่ายตัวมันเองนะครับเราก็จ่ายนะครับปีละ ห้าหมื่น ห้าหมื่น ต่อไปนะครับถอนมาจ่ายถอนมาจ่ายถอนมาจ่ายนะครับจนสุดท้ายนะครับเราเกษียณอายุเนาะเราเกษียณอายุนะครับสุดท้ายนะครับเงินมูลค่าในบัญชีของเรายังเหลือตั้ง ห้าแสนสองหมื่น เห็นไหม ห้าแสนสองหมื่น นะครับทีนี้สรุปนะครับสรุปก็คือเงินที่เราใช้ออมนะครับคือ สี่แสน เนาะ ครบอายุหกสิบปีเราได้เงินคืน ห้าแสนสองหมื่น เนาะ ดังนั้นนะครับกำไรก้อนแรกนะครับก็คือ หนึ่งแสนสองหมื่นสี่พันเก้าร้อย สามสิบเก้า บาทนะครับ และนอกจากนั้นนะครับลูกค้าท่านนี้ยังได้ผลประโยชน์จากการลดหย่อนภาษีนะครับก็คือ เจ็ดพันห้าร้อย นะครับคูณยี่สิบหกปีก็คืออีก หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน นั่นเองนะครับ โอเคนะครับอันนี้ตัวอย่างคร่าวๆทีนี้เรามาดูในโปรแกรมจริงเลยแล้วกันนะครับว่ามันทำได้อย่างตารางนี้จริงหรือเปล่านะครับ นะครับทีนี้นะครับอ่าเดี๋ยวผมขอปรับหน่อยก็คืออ่าลูกค้าท่านนี้นะครับเป็นเคสจริงๆของผมเลยนะนะครับก็คือเป็นเพศชายนะครับอายุสามสิบห้าปีนะครับสามสิบห้าปีนะครับแบบประกันที่เราใช้ก็จะเป็น UL เก้าสิบทับเก้าสิบ นะครับทีนี้นะครับก็คือเราต้องการความคุ้มครองเนี่ยตั้งแต่อายุสามสิบห้าเนาะจนถึงเราเกษียณเนาะคืออายุหกสิบนะครับ เราก็อ่า กรอกไปเลยนะครับก็ชำระเบี้ยยี่สิบห้าปีนะครับชำระเบี้ยยี่สิบห้าปีนะครับแต่อย่าลืมนะครับหลังปีที่แปดเราเอาผลตอบแทนในพอร์ตนะครับมาจ่ายตัวมันเองนะครับเพื่อลดหย่อนภาษีต่อไปจนเราเกษียณเนาะ นะครับ ทีนี้นะครับอายุนะครับประกันภัยเริ่มต้นก็คือสามสิบห้าปีนะครับก็เราจะชำระเบี้ยไปถึงอายุห้าสิบเก้านะครับเกษียณพอดีนะครับพอปีที่หกสิบเราก็ยังใช้ลดหย่อนได้เนาะนะครับทีนี้เรา ลูกค้าท่านนี้นะครับ มีความต้องการที่จะลดหย่อนภาษีหนึ่งแสนแรกนะครับหนึ่งแสนแรกนะครับ หนึ่งแสนแรกเนาะนะครับ แล้วลูกค้าท่านนี้นะครับก็คือมีรายได้อยู่ฐานภาษีอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวผมจะเอาข้อมูลให้ดูเนาะทีนี้นะครับลดหย่อนภาษีหนึ่งแสนแรกนะครับ เราก็กรอกไปเลยนะครับ ซึ่งเบี้ยประกันภัยนะครับที่เป็นเบี้ยหลักนะครับ และเบี้ย top up เนี่ยควรจะเป็นสัดส่วนที่เท่าๆกันนะเพราะหรืออย่างน้อยนะครับ คือข้อกำหนดของเขาคือเบี้ย top up เนี่ยต้องไม่เกินเบี้ยหลักนะ สมมุติผมจะกรอกไปเกินเกินห้าหมื่นนะสมมุตินะ เป็นห้าแสนแล้วกันนี่ไม่ได้แล้วเห็นไหมกดเพิ่มไม่ได้แล้วครับ เพราะว่าจะต้อง จะต้องเบี้ยสองก้อนนี้เบี้ย top up นะครับ จะต้อง ไม่เกินเบี้ยหลักนะครับ โอเคเนาะ นะครับ นี้ต่อไปนะครับก็คือเงินเอาประกันภัยนะครับ ตรงนี้นะครับความก็คือความคุ้มครองนั่นเองนะครับ หรือประกันชีวิตนั่นเอง สามารถปรับได้นะครับเริ่มต้นจาก สี่แสนนะครับ ไปจนถึง สี่ล้านเนาะนะครับ ซึ่งถ้าความคุ้มครองเนี่ย เรา เราปรับให้ความคุ้มครองมากสมมติเราปรับไปสี่ล้านอย่างเงี้ยเงินที่เขาเอาไปจ่ายในในก้อนเบี้ยก้อนแรก หรือเบี้ยเบี้ยประกันภัยจะก็จะเยอะ มันก็จะทำให้ผลตอบแทนจากการลงทุนของเราก็จะได้น้อยลงนะครับ ดังนั้นนะครับ อันนี้ลูกค้าท่านนี้นะครับ ยังไม่มีครอบครัวเนาะแล้วก็ต้องการให้จะลงทุนให้ได้ผลตอบตอบแทนค่อนข้างสูงนะครับ ก็คือจะ เอาความคุ้มครองเริ่มต้นแค่ สี่แสนพอนะครับ ทีนี้อ่าโอเค ผลตอบแทนที่คาดหวังนะครับ เราใส่ไปเลยนะครับ สามเปอร์เซ็นต์ พอนะครับ อย่าไปใส่สูงเกินไปนะครับ เอาที่มันเป็นไปได้นะ มากกว่าสามคือโบนัสนะครับ ท่องไว้นะครับ ต่อไปนะครับก็คือ ทีนี้นะครับ เราต้องการจะ ถอนเงินนะ ถอนเงินนะครับ เราถอนเป็นประจำนะครับ ถอนครั้งละแสนเพื่อเอามาจ่ายตัวมันเองนะครับ ถอนถอนหลังจากปีที่แปดเนาะ ก็คือเริ่มถอนตอนอายุสี่สิบสามเนาะ เริ่มถอนตอนอายุสี่สิบสามนะครับ ก็คือหลังปีที่แปดเราค่อยเริ่มถอนมาจ่ายตัวมันเองเนาะ จนถึงเกษียณเลยนะครับ จนถึงเกษียณนะครับ ถอนทุกๆหนึ่งปีนะครับ โอเค แล้วนอกจากนั้นนะครับ ตัว ตัวแบบประกัน UL เนี่ยยังสามารถซื้อประกันเพิ่มเติมด้วยนะนะ เช่นประกันสุขภาพ ประกันโรคร้ายแรงต่างๆนะครับ ทีนี้เรามาดูตารางผลตอบแทนกันเลยดีกว่านะครับ ก็จะสรุปให้นะครับสั้นๆนะครับ ก็คือ นะครับ ก็คือ เงินที่เราออมมานะครับ ก็คือเดี๋ยวดูช่องนี้นะครับ เบี้ยประกันภัยรวมสะสมนะครับ ก็คือเราจะออมไปนะครับ ปีละแสนเนาะ ปีละแสน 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 ปีละแสนนะครับ เงินมันก็จะโตขึ้นนะครับ อันนี้คือเงินที่ใช้ลงทุนเนาะ แต่อย่าลืมนะครับ เราลองเลื่อนมานะครับ เลื่อนมาตรงช่องนี้นะครับ พอหลังจากปีที่แปดนะครับ เราลูกค้าไม่ต้องควักตังค์เพิ่มแล้วนะ เราใช้ผลตอบแทนจากพอร์ตเนาะมาจ่ายตัวมันเอง ก็คือเราถอนนะครับ อันนี้คือเงินเงินที่ถอนออกจากบัญชีกรมธรรม์นะครับ ก็คือถอนปีละแสนเนาะมาจ่ายตัวมันเองนะครับ ถอนแล้วมาจ่ายตัวมันเองนะครับ ดังนั้นลูกค้าจะใช้เงินลงทุนนะครับแค่ แปดแสน บาทนะครับ แปดแสน บาทนะครับและเราก็ใช้ตัวนี้มาจ่ายตัวมันเองและเรายังได้ลดหย่อนภาษีไปได้เรื่อยๆนะครับจนเราเกษียณเนาะเรามาดูช่องสุดท้ายนะครับช่องสุดท้ายก็คือช่องนี้นะครับก็คือปีที่ปีที่เราสิ้นสุดกรมธรรม์ละเราเกษียณละเราอยากได้เงินก้อนลองมาดูนะครับสองช่องสุดท้ายนะครับจะเป็นอันนี้คือเป็นมูลค่าทางบัญชีนะครับก็คือเงินในพอร์ตนั่นเองส่วนช่องสุดท้ายตรงด้านขวาเนี่ยครับก็จะเป็นผลประโยชน์กรณีเสียชีวิตหรือทุนประกันนั่นเองดังนั้นนะครับณอายุหกสิบนะครับลูกค้าจะได้เงินก้อนกลับไปนะครับอยู่ที่หนึ่งล้านสองแสนบาทเห็นไหมครับหนึ่งล้านสองแสนบาทนะครับและความคุ้มครองอยู่ที่หนึ่งล้านหกแสนบาทนะครับดังนั้นนะครับในตลอดทุกๆปีนะครับที่เราฝากมาความคุ้มครองเราจะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเนาะแล้วก็จะมากกว่าเงินที่เราฝากมาประมาณ สี่แสน บาทเห็นไหมจะมากกว่านะครับ ดังนั้นผมจะสรุปให้นะครับก็คือ ลูกค้านะครับก็ใช้เงินลงทุนแค่ แปดแสน บาทนะครับฝากแค่แปดปีเนาะฝากแค่แปดปีนะครับ หลังจากนั้นนะครับพอเกษียณอายุนะครับลูกค้าจะได้รับเงินก้อนเงินก้อนนะครับเงินก้อนอยู่ที่หนึ่งล้านสองแสนบาทเห็นไหมครับหนึ่งล้านสองแสนบาท และลูกค้ายังสามารถเอาเงินตรงนี้ไปลดหย่อนภาษีนะครับเริ่มทำตอนอายุสามสิบห้าเนาะก็ลดหย่อนได้จนถึงหกสิบนะครับลดหย่อนเป็นเวลายี่สิบห้าปีเห็นไหมลดหย่อนยี่สิบห้าปีนะครับ และลูกค้าฐานภาษีอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับดังนั้นลูกเท่ากับว่าลูกค้าได้เงินคืนภาษีปีละ สองหมื่น บาทนะครับ สองหมื่น บาทนะครับสุดท้ายนะครับผลประโยชน์จากการลดหย่อนภาษีของลูกค้านะครับตั้งแต่เริ่มทำจนเกษียณนะครับลูกค้าท่านนี้จะได้รับคืน ห้าแสน บาทนะครับ ห้าแสน บาทนะครับดังนั้นสรุปนะครับ เราจะได้กำไรทั้งสิ้นนะครับเอาเงินก้อนในพอร์ตนะครับ มาบวกกับเงินที่เราใช้ลดหย่อนภาษีเนาะหักออกด้วยเงินลงทุนของเรานะครับสรุปนะครับผลตอบแทนจากการลงทุนในพอร์ตนี้ของลูกค้านะครับลูกค้าก็จะได้กำไรทั้งสิ้นนะครับ เก้าแสนหนึ่งหมื่นสองพัน บาทเห็นไหมครับแบบตัวนี้น่าสนใจเนาะ นะครับเดี๋ยวผมจะสรุปให้อีกทีนะครับก็สรุปนะครับ แบบประกันนี้เหมาะกับใครนะครับอันดับแรกนะครับแบบประกันนี้เหมาะสำหรับใช้ลดหย่อนภาษีนะครับเหมาะเลยสำหรับลดหย่อนภาษีนะครับหรือใครไม่ต้องการลดหย่อนภาษี เอามาใช้ในการออมเงินก็ได้นะครับเพราะผลตอบแทนค่อนข้างคุ้มค่าเนาะมากกว่าเงินฝากตั้งกี่เท่าก็ไม่รู้นะครับและข้อดีของตัวนี้ก็คือมันไม่มีความเสี่ยงนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นการที่เราจะไปหาผลตอบแทนประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ กว่าๆเนี่ยโดยที่ไม่มีความเสี่ยงอ่ะหาค่อนข้างยากนะครับ และข้อดีต่อมานะครับก็คือแบบแบบตัวนี้นะครับมันมีความยืดหยุ่นเนาะคือถ้ากรณีที่เราเกิดวิกฤตทางการเงินเนาะจำเป็นต้องใช้เงิน เราสามารถถอนบางส่วนออกมาใช้ได้นะครับหรือเราสามารถปรับลดเบี้ยปรับลดทุนประกันได้ตลอดเวลานะครับตัวอย่างเช่นนะครับตอนนี้เรายังไม่มีครอบครัวเนาะเราอาจจะอ่าเอาทุนประกันน้อยๆหน่อยความคุ้มครองสักสี่แสนก็พอแต่วันดีคืนดีเราเกิดมีลูกนะครับเราเป็นห่วงลูกเราสามารถมาปรับทีหลังได้ให้ความคุ้มครองประกันชีวิตของเราเป็นหนึ่งล้านสองล้านก็ได้นะครับ และนอกจากนั้นนะครับ มันจะมีข้อดีกว่าแบบประกันทั่วไปตรงที่ว่าเนี่ยมันยืดหยุ่นเนาะถ้าเป็นแบบประกันทั่วไปสมมุติเราฝากแบบอ่ายี่สิบทับสิบนะครับสมมุตินะถ้าเราฝากไม่ถึงสิบปีเราอยากจะปิดเล่มอยากจะอะไรเงี้ยตรงเนี้ยมันจะไม่คุ้มค่าละมันจะขาดทุนละแต่ถ้าแบบเนี้ยมันมีความยืดหยุ่นไงสมมุติเราฝากไปห้าปีเรามีความจำเป็นต้องใช้เงินจริงๆเราพักก่อนก็ได้หรือเราถอนบางก้อนออกก็ได้สมมุติเราฝากไปห้าปีห้าแสนนะครับอยู่ดีเรามีความจำเป็นต้องใช้เงินอ่าเราก็ไปถอนออกมาสักแสนหนึ่งก่อนก็ได้ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยนะครับแล้วแบบประกันตัวนี้นะครับยังสามารถซื้อสัญญาเพิ่มได้เช่นสัญญาประกันสุขภาพสัญญาประกันอ่าประกันโรคร้ายแรงตามที่ลูกค้าต้องการสามารถซื้อแนบเพิ่มไปได้นะครับ และข้อดีที่ยิ่งยวดของตัวนี้คือเราสามารถนำผลตอบแทนของของพอร์ตของเราเนี่ยกลับมาจ่ายเบี้ยซ้ำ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 วนลูปคือจ่ายให้ตัวมันเองได้จนจนกว่าเราจะเกษียณได้นะครับ โอเคนะครับถ้าใครสนใจแบบตัวนี้นะครับก็ติดตามในเพจของผมได้นะครับในเพจ The Money Partner นะครับหรือว่าโทรมาได้เลยนะครับที่เบอร์ศูนย์ เก้า ห้านะครับ แปด หนึ่ง สอง หก หก สี่ สี่นะครับโอเคนะครับก็คลิปนี้นะครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ